ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารอัปเดตต่างๆ อย่าลืมกดติดตามน้องชบาด้วยนะคะ เรื่องของการเป็นหนี้บางครั้งก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีนะคะ เช่นการซื้อบ้าน การขยายงาน สร้างกิจการ สร้างครอบครัว แต่เมื่อมีแล้ว ชบาคิดว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วก็ให้ดีด้วย ที่สำคัญอย่าให้พอกพูนจนเป็นปัญหาก้อนโตในอนาคตได้นะคะ ชบาจึงมาบอกเพื่อนๆกับ สี่ สิ่งต้องทำเพื่อให้หมดหนี้ไวๆกันค่ะ อันดับแรกจ่ายให้ตรงเวลา ข้อนี้เป็นการฝึกวินัยและก็ความซื่อสัตย์ของเรานะคะ ชบาจะบอกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการสร้างความไว้ใจของเรากับเจ้าหนี้ ซึ่งความตรงต่อเวลาในการชำระหนี้นั้น จะถูกบันทึกเป็นประวัติให้ธนาคารต่างๆได้เห็น เมื่อต้องมีการติดต่อธุรกรรมด้านหนี้สินกับธนาคาร เช่น การกู้ใหม่ รีไฟแนนซ์ ขอลดดอกเบี้ย หรือขอผ่อนผันค่างวด เรียกได้ว่าเป็นการเพิ่มเครดิตในประวัติของเราว่าเป็นลูกหนี้เกรด เอ กันเลยทีเดียว ดังนั้นแล้วเพื่อนๆจึงควรรักษาประวัติการชำระหนี้ให้ตรง ทั้งตามกำหนดเวลาและจำนวนเงินขั้นต่ำที่ต้องจ่าย เพื่อไม่ให้เสียโอกาสการขอสินเชื่อในอนาคตนะคะ ข้อที่สองเลยทำบันทึกหนี้สิน ในที่นี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีหนี้เพียงบัญชีเดียว ธนาคารเดียว หรือเจ้าหนี้เพียงรายเดียว แต่อาจจะมีหนี้อยู่มากมายหลายประเภท เช่นบัตรกดเงินสด บัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อบ้าน สินเชื่อธุรกิจ เพื่อนๆต้องทราบกันก่อนนะคะว่าหนี้สินเหล่านี้แตกต่างกันไปทางอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการโปะหนี้ด้วย การบันทึกหนี้สินนั้น เราควรบันทึกรายละเอียดของยอดหนี้ที่ต้องชำระในแต่ละงวด กำหนดวันที่ต้องชำระในแต่ละบัญชี ยอดคงเหลือหลังจากหักยอดชำระแล้ว และอัตราดอกเบี้ยในแต่ละบัญชี ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าแต่ละเดือนนั้นเรามีภาระการชำระหนี้รวมเดือนละเท่าไหร่ เหลือหนี้แต่ละบัญชีอยู่เท่าไหร่ ชำระวันที่เท่าไหร่ของเดือนเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด และลำดับความสำคัญของการชำระหนี้สินจากอัตราดอกเบี้ยที่ต่างกันได้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่างที่สามนะคะเลือกโปะให้ถูก แม้ในยุคเงินทองฝืดเคืองขนาดนี้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสได้รับเงินโบนัส เงินเสริมพิเศษ หรือรายได้เสริมกันใช่ไหมคะเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อมีเงินเหลือก็ต้องให้ความสำคัญกับการนำมาโปะหนี้บ้าง เพื่อให้หนี้ที่มีอยู่หมดไปโดยเร็ว ชบาอยากแนะนำว่าการเลือกโปะหนี้นั้น อันดับแรกควรพิจารณาเลือกจากก้อนหนี้ที่มีการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ซึ่งเป็นลักษณะของหนี้ส่วนใหญ่ ยกเว้นสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อส่วนบุคคลบางแห่ง แล้วก็พวกโปรแกรมผ่อนบัตรเครดิตเป็นต้นนะคะ และเพื่อนๆต้องรู้ไว้นะคะว่าเราสามารถที่จะโปะเพิ่มได้ในแต่ละเดือน หรือชำระให้มากกว่ายอดขั้นต่ำที่สัญญากำหนดไว้ได้ และสุดท้ายให้พิจารณาก้อนหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุด ซึ่งมักได้แก่บัตรเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็บัตรเครดิตนั่นเอง เพื่อให้หนี้สินที่มีอยู่ลดแล้วก็หมดเร็วที่สุดนั่นแหละค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ รีไฟแนนซ์เมื่อมีโอกาส ปัจจุบันหลายธนาคารเปิดบริการสินเชื่อเพื่อรวมหนี้นะคะ ซึ่งดอกเบี้ยมักต่ำกว่าสินเชื่อส่วนบุคคลทั่วไป ดังนั้นแล้วหากเราตรวจสอบหนี้ของเราบ่อยๆ เราก็จะทราบได้ว่าหนี้เดิมที่มีอยู่นั้นไม่มีเงื่อนไข หรือติดข้อกำหนดเวลาห้ามปิดหนี้แล้ว การรีไฟแนนซ์บนยอดหนี้เท่าเดิมก็จะช่วยให้ลดภาระดอกเบี้ยลงได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะหนี้บ้านหรือสินเชื่อที่อยู่อาศัย ซึ่งมักจะมีอัตราดอกเบี้ยต่ำในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรก แล้วก็มีเงื่อนไขคิดค่าปรับในกรณีที่จะรีไฟแนนซ์ในช่วงปีแรกๆเท่านั้น ดังนั้นแล้วเมื่อหมดระยะเวลาที่จะไม่ต้องเสียค่าปรับผู้กู้ส่วนใหญ่ก็มักจะรีไฟแนนซ์หนี้บ้านไปธนาคารใหม่เพื่อให้ได้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำต่อไป ที่สำคัญอีกประการนะคะ คือการรีไฟแนนซ์หากไม่จำเป็นก็ไม่ควรขอเพิ่มวงเงิน หรือขยายระยะเวลาผ่อนออกไปอีกนะคะ เพราะจะทำให้หนี้นั้นพอกพูนมากขึ้น หรือหมดช้าลงนั่นเอง หนี้นั้นมีได้นะคะ แต่ต้องมีอย่างสติ แล้วก็พอดีกันนะคะเพื่อนๆ อย่าสร้างหนี้เพียงเพราะความอยากได้ แต่ต้องสร้างหนี้เพราะความจำเป็น ที่สำคัญต้องจ่ายหนี้อย่างมีวินัย โปะทุกครั้งที่มีโอกาสฝึกทำแบบนี้ อิสระของการหมดหนี้ก็จะมาถึงเราไวค่ะ ในตอนหน้าชบาจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถึงเคล็ดลับแก้หนี้นอกระบบกันค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชบาด้วยนะคะ